มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงินหรือ AIS One Two Call กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการอัปเดตโปรโมชั่นที่มีการออกมาด่วนๆณวันนี้ก็คือวันที่บันทึกเทป ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นออกมาใหม่จากทางค่าย AIS ในที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปคุยรายละเอียดกัน ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เพราะว่าเทปนี้เนี่ยออกอากาศหลักๆทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ นี่คือเทป master ที่ออกอากาศกันในช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ หลังจากนั้นช่อง YouTube อื่นๆ ก็จะดึงเทปรายการนี้ไปออกอากาศซ้ำอีกครั้งหนึ่งทางช่อง YouTube อื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่เจอทางช่อง YouTube อื่นๆ ก็ ช่วยกด ติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เป็นช่องหลักช่อง master นะครับที่ออกอากาศในเทปนี้ ทีนี้ เรามาดูโปรโมชั่นตัวนี้กันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาของคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นการเปิดเบอร์ใหม่กับการย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้นครับ มาเป็น ระบบเติมเงินนะครับของ AIS One Two Call หรือ AIS One Two Call AIS ระบบเติมเงินเนี่ยนะครับ ทีนี้โปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นตัวเน็ต สิบ เมกะบิต per sec แต่ณวันนี้เพิ่ม speed ขึ้นมาเป็น สิบสอง เมกะบิต per sec ครับ เพิ่มมาอีก สอง เมกนะครับ ในราคาเท่าเดิมครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนี้ยังไม่รวมภาษีนะครับ ถ้ารวมภาษีก็คือ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทครับ นาน สามสิบ วันกันเต็มๆนะครับ เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ แล้วก็รายละเอียดครับ เรามาดูรายละเอียดลึกๆกันเลยครับ เบอร์ใหม่ นะครับ คุณผู้ชมที่เป็นเบอร์ใหม่ จะต้องเปิดเบอร์ใหม่มาไม่เกิน เจ็ด วัน ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไปซื้อเบอร์ใหม่มากับทางร้านเนี่ย บอกทางร้านเลยว่าขอเบอร์ใหม่สดสดซิงซิงจริงๆเท่านั้นครับ เพราะมีบางร้านที่เปิดเบอร์ตั้งไว้แล้วหลายๆวัน และเอามาขายให้กับคุณผู้ชมนะครับ แล้วมันจะมีปัญหาคือสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้ ถ้ามันเกิน เจ็ด วันไปแล้วของการเปิดเบอร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปซื้อซิมนะครับซื้อซิมเปล่าๆมาเนี่ยคุณผู้ชมก็บอกกับทางร้านกำชับกับทางร้านนิดนึงว่าขอเป็นเบอร์ที่เปิดใหม่สดสดซิงซิงจะเอามาสมัครโปรโมชั่นเน็ตที่มันไม่เกิน เจ็ด วัน นะครับ แล้วทีนี้เมื่อ คุณผู้ชมซื้อซิมมาแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในเงื่อนไขแล้ว คุณผู้ชมก็เติมเงินเข้าไปในระบบให้ครบ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทครับ เกินยิ่งดีนะครับ ต่ำกว่า สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทไม่ได้ครับ มันกดสมัครไม่ผ่านนะครับ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทขึ้นไปให้มีเงินอยู่ในระบบในซิมนะครับ แล้วหลังจากนั้นกดรหัสดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าสามหนึ่งเก้า ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ กดรหัสให้หมดทุกตัวครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าสามหนึ่งเก้า ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้ต่ออายุอัตโนมัติไปเรื่อยๆ ครั้งละหกรอบ นะครับ คุณผู้ชมสมัครในตอนนี้นะครับ มันก็จะต่ออายุอัตโนมัติไปอีกหกรอบ เมื่อครบหกรอบแล้ว ถ้าคุณผู้ชมยังใช้อยู่ ระบบก็จะต่อให้อีกไปหกรอบ หกรอบ หกรอบนะครับ รอบละ สามสิบ วัน นะครับ ระบบเติมเงินเราจะเรียกว่าเน็ต สามสิบ วัน เราจะไม่เรียกว่าเน็ตรายเดือน เราจะไม่เรียกว่าเน็ตเดือนละ เราจะไม่เรียกว่าเน็ตต่อเดือน นะครับ เราจะเรียกว่าเน็ต สามสิบ วันนะครับ ในระบบเติมเงินครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตาม ถ้ามันเป็นระบบเติมเงิน เราจะเรียกว่าเน็ต สามสิบ วันนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะครับ เวลาเรียกเรียกให้มันถูกนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงร้านค้าต่างๆ หรือช็อปต่างๆเนี่ยนะครับ กรุณาทำความเข้าใจใหม่ว่าถ้าเป็นซิมในระบบเติมเงิน เขาจะเรียกว่าแบบ สามสิบ วัน นะครับ เขาจะไม่เรียกว่าเน็ตต่อเดือน เขาจะไม่เรียกว่าเน็ตรายเดือน เขาจะไม่เรียกว่าเน็ตเดือนละ นะครับ ฝากไปถึงพนักงานช็อปแต่ละช็อปด้วย นะครับ แล้วก็ฝากไปถึงร้านแต่ละร้านด้วยนะครับ อธิบายให้ลูกค้าของท่านเข้าใจนะครับ ว่าเขาเรียกว่าเน็ตแบบ สามสิบ วัน เน็ต สามสิบ วันนะครับ เขาไม่เรียกว่าเน็ตรายเดือน เขาไม่เรียกว่าเน็ตต่อเดือน เขาไม่เรียกว่าเน็ตเดือนละนะครับ เพราะมันเป็นระบบเติมเงิน นะครับ มันจะไม่ครบเดือนชนเดือน มันจะไม่ครบเดือน มันจะไม่ชนเดือนนะครับ ในระบบเติมเงินเนี่ย แต่ถ้าเป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือน อันนั้นชนเดือนแน่นอน อันนั้นต่อเดือนแน่นอน อันนั้นเดือนละแน่นอนนะครับ แต่ระบบเติมเงิน สามสิบ วันเท่านั้นเองครับ เดือนไหนที่มันมี สามสิบเอ็ด วันจะถอยลงมา สอง วันครับ เดือนไหนที่มี สามสิบ วันจะถอยลงมา หนึ่ง วันครับ มันจะไม่ชนวันเดิมเป๊ะครับ เขาถึงเรียกว่าเป็นแบบ สามสิบ วัน เขาถึงไม่เรียกว่าเป็นแบบรายเดือน เขาไม่เรียกว่า เขาไม่เรียกว่าเป็นแบบต่อเดือน เขาไม่เรียกว่าเป็นแบบเดือนละไงครับ เพราะมันแค่ สามสิบ วัน นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมที่เป็นเบอร์ย้ายค่ายมาครับ ย้ายค่ายมาเนี่ยจากค่ายไหนก็ตาม ถ้าย้ายมาลงใน AIS ระบบเติมเงิน คุณผู้ชมจะต้องสมัครให้เสร็จภายใน เจ็ด วันของการขึ้นสัญญาณ AIS ครับ ถ้ามันเกิน เจ็ด วันไปแล้ว สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ผ่านอีกครับ คุณผู้ชมต้องย้ายออกไปค่ายอื่นก่อนสักวัน สอง วันแล้วค่อยย้ายกลับเข้ามาใหม่ครับ แล้วถึงจะได้โปรโมชั่นนี้ นะครับ แต่ มีแต่นะครับ โปรโมชั่นในรอบนี้หมดเขตสมัคร สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โปรโมชั่นในรอบนี้เนี่ยหมดเขตสมัคร สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แล้วระบบจะต่ออายุอัตโนมัติให้กับคุณผู้ชมไปอีก หก รอบ นะครับ รวมทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนั่นแหละครับ รอบละ สามสิบ หก รอบก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันครับ จบแค่นั้นครับ อธิบายง่ายๆครับ ไม่ต้องยืดเยื้อ ไม่ต้องเยินเยอะนะครับ ต่ออายุอัตโนมัตินะครับคำว่าต่ออายุอัตโนมัติก็คือคุณผู้ชมเติมเงินเข้าไปในระบบ แล้วมันจะต่อให้เองอัตโนมัติครับ นะครับ เวลาเติมเงินเข้าไปในระบบเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทมันเติมไม่ได้อยู่แล้วครับ คุณผู้ชมเติมเงินเข้าไปอย่างน้อยก็คือห้าร้อยบาทหรือสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ นะครับถ้าจะเติมสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณผู้ชมเติมเก้าสิบเข้าไปก่อนแล้วเติมอีกสี่ร้อยตามเข้าไปทีหลังนะครับเติมจำนวนเงินเลขน้อยก่อนแล้วค่อยเติมจำนวนเงินเลขมากทับไปทีหลังครับระบบจะได้ต่อแบบสามสิบวันกันเต็มๆนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมเติมเงินเข้าไปสี่ร้อยบาทก่อนมันตัดแค่ครึ่งหนึ่งครับสิบห้าวันเท่านั้นเองครับ นะครับและเติมเข้าเก้าสิบวันเข้าไปใหม่ก็เงินค้างอยู่เนี่ยอยู่หนังนั้นเลยครับมันตัดไปแล้วสิบห้าวันครับ นะครับที่เหลือก็คือค้างไว้แล้วค่อยไปต่อใหม่ในรอบหน้าครับ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเติมเงินเนี่ยให้เติมจำนวนเลขน้อยๆลงไปก่อนแล้วค่อยเติมจำนวนเงินเลขมากๆตามไปทีหลัง นะครับระบบจะได้ต่อเน็ตแบบสามสิบวันให้กับคุณผู้ชมเต็มๆนะครับหลายๆท่านเจอปัญหาเติมเงินเข้าไปปุ๊บแล้วต่อเน็ตได้แค่สิบห้าวัน เพราะท่านเติมจำนวนเงินที่มากเข้าไปก่อน แล้วมันก็ตัดไปครึ่งหนึ่งก่อนครับ นะครับครึ่งหนึ่งก็คือสิบห้าวันนะครับ และพอเติมเข้าไปอีก มันก็ไม่ต่อแล้วครับเพราะมันตัดไปแค่สิบห้าวันแล้วต้องรอให้หมดรอบสิบห้าวันนั้นก่อนถ้ามีเงินครบสี่ร้อยแปดสิบสองบาทเนี่ยระบบก็จะต่อสามสิบวันให้กับคุณผู้ชมเอง นะครับแค่นั้นแหละครับการเติมเงินเข้าไปมันไม่มีอะไรยุ่งยากแต่ร้านค้าทั่วไปเขาไม่อธิบายแบบละเอียดนะครับ สำหรับช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับอธิบายละเอียดยิบเลยครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามด้วยนะครับเวลามีเทปรายการหรือมีโปรโมชั่นมาใหม่ๆเนี่ยจะนำมาบันทึกเทปกันแบบสดๆด่วนๆให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ ย้ำโปรโมชั่นตัวนี้อีกครั้งหนึ่งครับ เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วสิบสองเมกะบิต per sec สี่ร้อยห้าสิบ บาทนานสามสิบวันนี้ไม่รวมภาษีนะครับถ้ารวมภาษีสี่ร้อยแปดสิบสองบาทครับ นะครับรหัสในการกดสมัครดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าสามหนึ่งเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ เบอร์ใหม่เปิดเบอร์มาไม่เกินเจ็ดวันครับถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วสมัครแพ็กเกจไม่ได้ย้ายค่ายเบอร์เดิมต้องสมัครให้เสร็จภายในเจ็ดวันของการขึ้นสัญญาณถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วสมัครแพ็กเกจไม่ได้นะครับต้องย้ายออกไปแล้วค่อยย้ายกลับเข้ามาใหม่นะครับโปรโมชั่นตัวนี้เมื่อสมัครแพ็กเกจเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นการต่ออายุอัตโนมัติหกรอบ นะครับหกรอบหกรอบหกรอบต่อไปเรื่อยๆครับถ้าคุณผู้ชมยังใช้งานกันอยู่แบบต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นโปรโมชั่นนี้ย้ำชัดๆว่าต่ออายุอัตโนมัติเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตครับห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องตลอดทั้งวันเดี๋ยวเขาจะลดสปีดเราลงครับ นะครับใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมได้ใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิมได้ใส่ในโทรศัพท์มือถือปล่อย hotspot ให้กับทุกคนในบ้านได้ใช้งานได้ใส่ hotspot ปล่อย hotspot ให้กับเพื่อนๆในแก๊งของเราได้ใช้งานได้ครับทำได้เต็มที่ไม่มีปัญหาแต่ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แค่นั้นเองครับเดี๋ยวเขาจะลด speed นะครับไม่งั้นเขาจะลด speed แต่ถ้าใช้ปกติทั่วไปไม่มีปัญหาครับไม่ลด speed แน่นอนครับ นะครับเล่นเกมได้ครับสบายบือไม่มีปัญหาครับ นะครับสิบสองเมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วสี่ร้อยแปดสิบสองบาทนานสามสิบวันนะครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าสามหนึ่งเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกช่องทาง นะครับเพจ Facebook ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลแล้วไปดูที่เป็นสาขามะนังศูนย์เจ็ดสี่หรือเพจสาขาอื่นๆติดต่อได้เหมือนกันและก็เพจในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลอีกมากมายหลายๆเพจติดต่อได้เหมือนกันที่เป็นเพจในเครือพร้อมทั้งร้านค้าที่เป็นในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลอีกหลายร้านค้าติดต่อได้เหมือนกัน นะครับโทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด สาขามะนังสำนักงานใหญ่ครับ call center นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ของสราวุธคอมพิวเตอร์สาขามะนังนะครับแล้วก็การติดต่อทางไลน์จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดมากเลยครับติดต่อทางไลน์มีระบบแจ้งเตือนปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังคุณผู้ชมก็จะได้รับการตอบกลับที่สะดวกและรวดเร็วนะครับ ติดต่อผ่านไลน์ค้นหาไลน์ทางสองวิธีนะครับค้นหาไลน์ทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ก็ได้หรือจะค้นหาไลน์ผ่าน ไอ ดี ก็ได้เหมือนกันนะครับ S A R A W U T C O M P U T E R ไม่มีแอดข้างหน้าในการค้นหาไลน์ผ่าน ไอ ดี นะครับพิมพ์ตรงๆไปเลยครับ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับหรือจะค้นหาไลน์ผ่านเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ก็ได้เช่นกันหลายรูปแบบหลายช่องทางให้กับคุณผู้ชมได้ติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับย้ำโปรโมชั่นตัวนี้อีกครั้งหนึ่งครับรีบด่วนเลยนะครับหมดเขตสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้สำหรับในรอบนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมให้การตอบรับกันเป็นจำนวนมากเดี๋ยวเขาก็จะต่ออายุต่อเวลาในการสมัครออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น แว่วๆมาว่าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยโอกาสที่จะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ต่อเนี่ยมีอยู่ครับ นะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดี๋ยวถ้าโปรโมชั่นตัวนี้ขยายระยะเวลาในการสมัครไปจนกระทั่งถึงวันที่เท่าไหร่ ผมจะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันได้เลยนะครับจะเป็นข้อมูลที่อัปเดตมาด่วนๆกันแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋ากันเลยนะครับรวมไปถึงข้อมูลนู่นนี่นั่นต่างๆที่ออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับสำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับแล้วถ้ามีโปรโมชั่นอะไรมาด่วนๆนอกจากนี้ก็จะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับ